ก็ขอเจริญพร ลูกศิษย์เศรษฐีเรือทองทุกท่านหรือว่าญาติโยมที่ได้รับฟังหรือรับชมอยู่เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยงานมันต่อเนื่องมาตั้งแต่สร้างหลวงปู่แบน จนเสร็จมาแล้ว แต่ว่าบันไดทางขึ้นเนี่ยสาเหตุที่เราสร้างไม่ได้เพราะบางคนสงสัยว่าทำไมไม่สร้างตั้งแต่เริ่มต้นถ้าเริ่มต้นเราสร้างเนี่ยการยกหลวงปู่ขึ้นไปลำบากเข้าใจไหม
ค่ะ
คนก็ไม่เข้าใจเขาก็คิดว่าทำไมถึงได้มาทำทีหลังสาเหตุเพราะว่าหลวงปู่เนี่ยน้ำหนักถึง60 ตันเป็นทองเหลืองเนี่ยเพราะนั้นการที่เราสร้างบันไดมาเนี่ย การเอาเครนมายืนเนี่ยมันยากมาก
อืม
เพราะนั้นเนี่ยเราก็จึงต้องสร้างหลวงปู่ให้เสร็จก่อนสมบูรณ์ก่อนแล้วก็มาวางแผนทำบันไดบันไดเนี่ยมีความยิ่งใหญ่อลังการมากเห็นไหมขึ้นจากตรงนี้ไปเนี่ย12 ขั้นและจาก12 ขั้นเนี่ยก็จะปูพรมยาวไปนั่น8 เมตรครึ่ง ความยาวนี่อาตมาก็ถือว่าเป็นบันไดที่ยิ่งใหญ่ที่สุดแล้วจาก8 เมตรครึ่งก็ขึ้นไปอีก12 ขั้น
ค่ะ
ก็พอดีบันไดทั้งหมดเนี่ย24 ขั้นแต่ความยาวจากข้างหน้าเนี่ย26 เมตรคร่าวๆนะ แต่ข้างหน้าหลวงปู่นะ18 เมตรความยาวนะ18 เมตรนะแล้วก็ยาวลงมาถึงตรงนี้ก็18 เมตรเหมือนกัน
อืม
เนี่ยวันนี้ถือว่าเป็นวันที่สำเร็จอันยิ่งใหญ่ สำหรับพวกเราชาวเศรษฐีเรือทองเพราะว่าบันไดเนี่ย นึกถึงสมัยก่อนหลวงปู่เนี่ยท่านพูดว่าญาติโยมเคยมาถามว่าหลวงพ่อ ฉันจะขึ้นบ้านใหม่เนี่ย จะขึ้นวันไหนดี หลวงปู่ท่านตอบ ท่านถามตอบแบบว่าบันไดเสร็จหรือยังอะถ้าบันไดเสร็จเองขึ้นบ้านใหม่ได้เลยถือว่าเป็นมงคลที่สุดแล้ว
อือฮึ
แล้ววันนี้บันไดหลวงปู่แบนก็เสร็จแล้วถือว่าเป็นมงคลอันยิ่งใหญ่เลยในวันที่10 ตุลา
ค่ะ
2568 ถือว่าวันที่สำเร็จแล้วแล้ววันนี้ก็เมื่อวานนี้ฝนตกมากมายเลยวันนี้ปลอดโปร่งจากฝนไปเพราะว่าเราก็ได้อธิษฐานจิตแล้วก็ขอให้บรรพบุรุษที่อาศัยอยู่บริเวณนี้เพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยวัดผู้น้อยเนี่ยเป็นชุมชนจำได้ไหม
ค่ะ ค่ะ
ชุมชนโบราณตั้งแต่ 3,000 ปีแล้ว
ค่ะ
ทีนี้ก็มีขุด ก็พบกระดูก ลูกกระปัดทั่วไปหมดเนี่ยเราก็เลยอธิษฐานจิตว่าขอให้วันนี้เนี่ยจงปลอดโปร่ง อย่าให้มีฝนอย่าให้มีพายุอะไรเนี่ยพัดมาแผ่วผ่านเพราะว่าการที่สร้างปูนมาเนี่ย114 คิวเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วการเทเนี่ยถ้าเกิดฝนตกมานี่เลิกเลยจบเลยทำอะไรลำบากเลยนะ
ค่ะ
วันนี้ปลอดโปร่งเหลือเกิน ด้วยบุญญาบารมีของหลวงปู่แบนและแม่ตะเคียนทองแล้วก็ทวยเทพเทวดาทั้งหลายและบรรพบุรุษที่อาศัยอยู่ในวัดพุน้อยเพราะนั้นวันนี้เนี่ย ถือว่าเป็นวันที่เป็นมงคลนะ ที่สุดเลย
ค่ะ
อาตมาก็ดีใจแทนลูกศิษย์เพราะลูกศิษย์เนี่ยก็ทุ่มเทเงินทองมาช่วยการสร้างบันไดการสร้างหลวงปู่เนี่ยทั้งหมดเนี่ยสำเร็จด้วยจิตที่เป็นเขาเรียกอะไรเป็นกุศลอย่างหนึ่งแล้วก็จิตด้วยความที่มีความกตัญญูกตเวทีความกตัญญูเนี่ยทำอะไรก็สำเร็จหมดอะอย่างเช่นวันนี้
ค่ะ
เพราะความกตัญญูของหลวงปู่ลูกศิษย์มีต่อหลวงปู่เนี่ยทำอะไรก็สำเร็จหมดต่อไปนี้ วันพรุ่งนี้เราก็จะรื้อแบบแล้วก็เพื่อที่จะให้เสร็จ ก่อนงานกฐิน
ค่ะ
อยากจะให้ลูกศิษย์ลูกหาทุกคนมาร่วมก็เป็นงานที่ยิ่งใหญ่ปีนี้ เราจะตักบาตรเทโวตั้งแต่วัน 26 ตอนเช้าเนี่ยพระจะเดินลงมาตักบาตรเทโวเสร็จก็เรื่องงานกฐินแล้ว กฐินก็จะแห่บนนี้แหละทุกครั้งเราแห่รอบโบสถ์
ค่ะ
ใช่ไหม
ค่ะ
แต่ปีนี้จะแห่รอบหลวงปู่เนี่ยแห่รอบหลวงปู่เลยเรือก็จะเห็นกันเยอะเลยแล้วก็มีบวงสรวงบนเนี้ยนะ
ค่ะ
บวงสรวงบนนี้ในวันที่ 25 ทำบุญทักษิณาทานหลวงปู่ด้วยนะ
ค่ะ
แล้วก็ที่อย่าลืมไม่ได้ก็คือพี่น้อยจุดกำเนิดที่สร้างหลวงปู่ขึ้นมาได้เนี่ยก็เพราะพี่น้อย ถ้าไม่มีพี่น้อยตระกูลรักษาศักดิ์เนี่ย
ค่ะ
คงเป็นไปไม่ได้ เพราะการสร้างในครั้งนี้เนี่ยเชื่อไหมว่าทั้งหมดสร้างวัตถุมงคลแล้วก็สร้างหลวงปู่เนี่ย81 ล้านใช้เงิน ที่พี่น้อยทุ่มเทลงมาแต่เราก็ได้จากลูกศิษย์เนี่ยทยอยจากความกตัญญูหลวงปู่เนี่ย ส่งคืน พี่น้อยไป แต่ก็น่าเสียใจเหลือเกินที่พี่น้อยก็ได้เสียชีวิตไปแล้ว แต่เราก็ไม่เคยลืมบุญคุณของท่านตอนนี้เราก็เหลืออีกประมาณ50 ล้าน ที่จะให้พี่น้อยส่งคืนด้วยความกตัญญูถ้าเราให้หลวงปู่ยืนอยู่ตรงนี้แล้วก็เราไม่ได้ไปนึกถึงบุญคุณของพี่น้อยเลย มันก็ไม่ต่อเนื่องเพราะฉะนั้นเรามีบุญคุณกับหลวงปู่ หลวงปู่มีบุญคุณต่อเราพี่น้อยมีบุญคุณต่อเราเราก็ต้องทดแทนท่าน เพราะนั้นก็คุยกันแล้วว่ามันไม่ได้เป็นเรื่องที่น่าหนักใจเลย ค่อยๆให้ไปแต่10 ล้านก็ได้5 ปีมันก็จบแล้วถ้าไม่ตายซะก่อนนะ
อืม <laughs>
เพราะนั้นก็ต้องวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณรัชดาด้วยที่มาอยู่ด้วยกันทั้งวันเลย
ค่ะ ค่ะ
ร้อนก็ร้อนอะไรก็นะ
<chuckles> ค่ะ
แต่ว่ารัชดาก็ด้วยความที่ รัชดาก็ ฝากตัวแล้ว ไว้ในพุทธศาสนาแล้ว
ค่ะ
ขอทำงานนี้เพื่อเผยแผ่พุทธศาสนาให้เต็มที่
ค่ะ
เรื่องนี้ไม่ใช่นักพูดแต่เป็นนักธรรมมากกว่า
ค่ะถือว่าเป็นบันไดพระธรรมวันนี้
ใช่บันไดพระธรรม
<chuckles>
แล้วบันไดเนี่ยมันมีจุดอย่างที่พูดย้อนเมื่อกี้ว่าหลวงปู่ท่านบอกว่าถ้าบันไดเสร็จมันก็ขึ้นบ้านใหม่ได้เลยก็เช่นเดียวกันเนี่ยบันไดเสร็จเนี่ยมันก้าวขึ้นสู่ความสำเร็จไงใช่ไหม
แบบว่าค่ะ ค่ะ อืมค่ะ
ตั้งแต่1 2 3 4 5ขึ้นไปเนี่ยขึ้นสุดสูงสุดนั่นแหละคือเป็นมงคลอันสูงสุดของเราแล้วบันไดเนี่ยทำให้เราประสบความสำเร็จ
ค่ะ
แต่ถ้าลองขึ้นไปครึ่งนึงแล้วย้อนกลับมาเนี่ย ใจมันไม่สู้แล้วนะ
ไปไม่ถึงที่
ไม่ถึงถึงที่แต่เราเนี่ยสุดแล้ว
ค่ะ ค่ะ
สูงสุดแล้ว ถึงหลวงปู่แล้วหลวงปู่รับรู้ด้วยญาณวิถีแม่ตะเคียนรับรู้ด้วยญาณวิถีเนี่ยหรือคุณวิเศษของตัวตนของเทวดาทั้งหลายรับรู้หมดแล้ว
ค่ะค่ะ
เอาวันนี้ต้องขอขอบคุณเทวดาและขอเจริญพรกับญาติโยมที่ได้ร่วมด้วยช่วยกัน
ค่ะ ค่ะ
โอนเงินเข้ามาบ้างอะไรบ้างให้กับค่าปูนค่าบันไดแล้วก็
ก็อนุโมทนากับทุกคนที่
ใช่ขออนุโมทนา
ลูกศิษย์เนาะที่ร่วมกันได้สร้างบันไดให้สำเร็จก่อนที่จะมีงานกฐินพร้อมกับฉลององค์หลวงปู่นะคะด้วยนะคะ
ใช่ ใช่
หากว่าเรายังมีชีวิตในตอนนี้ หากว่าเรามีลมหายใจอย่าสิ้นหวัง หากว่าเรายังมีพลังอย่าหยุดยั้ง ก้าวเดิน ต่อไป หนึ่งชีวิตที่เราต้องเจอความพ่ายแพ้ มีกี่ครั้งที่คิดว่าเราสู้ไม่ไหว แต่สุดท้ายพวกเราก็ต้องเดินต่อไป จะหนักแค่ไหนขอให้ตั้งใจสู้กับมัน หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วาง วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าเท่ากัน สู้ด้วยใจสู้มัน ให้ถึงเส้นชัย ถึงจะล้มสักกี่ครั้ง จะผิดหวังสักกี่หน มีปัญหามากมาย วุ่นวายที่เราต้องเจอ สู้ด้วยแรงใจที่มี ทุกวันมีความหวังเสมอ ด้วยหัวใจที่แข็งแรง ที่พร้อมจะเจอทุกปัญหา หากคุณล้มก็ขอให้คุณลุกขึ้นยืน อาจจะฝืนแต่ต้องสู้เพื่อความฝัน ต้องอดต้องทนเพื่อคนที่รออยู่ข้างหลัง เจ็บกี่ครั้งก็ขอทำให้มันชิน ถ้าหากท้อก็ขอให้มองไปข้างหน้า แล้วก้าวขาเดินต่อไปอย่าไว้วัน วันพรุ่งนี้ทุกคนนั้นมีเท่าๆกัน สู้ด้วย